สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับมาร์คตำรวจแอลเอนะครับ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับปืน Sig Sauer ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ก็ Sig Sauer พี สองสองหก พี สองสองเก้า พี สามสองศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดให้ผมเลือกเนี่ย ระหว่าง พี สามสองศูนย์ พี สองสองหก แล้วก็ พี สองสองเก้า เนี่ย เป็นตัวผมผมจะเลือก พี สองสองหก นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ทำขึ้นมาดีกว่าจริงๆ เรื่องการเคลือบผิวก็ทำขึ้นมาได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า พี สองสองหก โดยเฉพาะตัวที่เป็น Mark ยี่สิบห้า เนี่ย ที่จะรู้กันก็คือ Mark ยี่สิบห้า ทำมาให้ Navy SEAL ของกองทัพสหรัฐนะครับ ใช้ และไอ้ปืนกระบอกนี้มันต้องมีความแบบทนต่อสภาพแวดล้อมพอสมควร เพราะว่า Navy SEAL ก็ต้องลงไปในน้ำทะเลนะครับความแม่นยำก็ต้องใช้ได้ เรื่องการ drop test เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตกแล้วไม่ลั่น ไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ปืนกระบอกนี้ได้รับการทดสอบมามากพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ได้เข้าไปแข่งขันกับไอตัว Beretta เอ็ม ไนน์ ตอนนั้นนะครับ Beretta เอ็ม เก้าเก้าสอง เอฟ เอส นะครับ แต่ซึ่งสองแบรนด์เนี่ย Beretta กับ Sig Sauer เมื่อก่อนเนี่ย นี่คือก่อนที่ พี สามสองศูนย์ จะเข้าประจำการนะครับ ก่อน พี สามสองศูนย์ จะเข้าเข้าประจำการเนี่ย ตอนนั้น Beretta กับ P หก Sig Sauer พี สองสองหก เนี่ย แข่งกันมาเลยครับ คือแบบไม่รู้ว่าใครจะได้ตอนนั้น แต่ว่าที่ได้ทราบมาก็คือที่ Beretta ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาสามารถขายกองทัพสหรัฐภายในราคาที่ถูกกว่านะครับ ด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย มันก็เป็นเป็นเดียวที่กองทัพสหรัฐน่าจะคิดตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่า พี สามสองศูนย์ เนี่ยจะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เป็นปืนที่ที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ดีแล้วเป็นปืนที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งว่ามันไม่น่าจะมาเกิดเหตุเรื่องที่ปืนมันลั่นเองได้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นนะครับ ปืนกระบอกเนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับ ไกดี คือพอเวลาผมเอาไกมาเทียบกันเนี่ย ระหว่างพวก Glock กับกับไอตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เนี่ย พี สามสองศูนย์ นี่เป็นเป็นเป็นไกที่ดีดีกว่าปืน Glock นะครับ ซึ่งพอผมลองแล้วไกไกมันดีจริงๆนะครับ แล้วเป็นปืนที่มันสามารถปรับให้เข้ากับคนที่อ่ะอ่าความใหญ่ของมืออาจจะไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ คือสามารถซื้อเฟรมมาเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อปืนกระบอกใหม่นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนเดียวที่เขาตอกทะเบียนก็คือตัวเหมือนเป็นตัวสะพานไกอะไรประมาณนี้ครับ อ่า มันก็เลยทำให้การของแต่งของอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย หก พี สามสองศูนย์ เนี่ย เป็นปืนที่ตำรวจในอเมริกาเนี่ย หลายๆกรมนะครับ ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าเหตุที่มันลั่นนะครับ เหตุที่มันลั่นเองในซอง อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีการฟ้องร้องกันระหว่างกรมตำรวจกับ Sig Sauer นะครับ มันก็ทำให้ความมั่นใจในตัวอาวุธปืนเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ด้วยการที่ว่า ในอดีตเนี่ยมันเคยลั่นเองได้จริงๆ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย Sig Sauer จะออกมาบอกแล้วว่าเขาได้แก้ไข ตรงที่มันทำให้ปืนลั่นเองได้แล้วนะครับ แต่เพราะว่ามันเคยมีเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ความมั่นใจมันเลยลดน้อยลง แล้วพอเวลาเหตุการณ์อย่างนั้นมันเกิดขึ้นนะครับ มันเราเราไม่รู้นะครับ ตำรวจไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจทุกคนจะยิงปืนเก่ง มีความรู้เรื่องอาวุธปืนมากนะครับ คนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเเคยได้ยิงปืนครั้งแรกก็ตอนเข้าไปเรียนโรงเรียนตำรวจนะครับ แล้วก็แค่นั้นเลยจริงๆ จะได้ยิงปืนอีกทีก็สอบประจำเดือนแค่นั้นนะครับ คือไม่ได้มี ไม่ได้มีประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนมาก แต่พอเหตุการณ์ตัวเองอาจจะพลาดเอง ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เขาจะโทษก็คือ เอ้ย ไอ้ปืนกระบอกเนี่ย มันเคยมีประวัติ ลั่นเองได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันทำให้ความมั่นใจในอาวุธปืนชนิดเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับ เขาก็เลยแบบเลี่ยงๆกัน แต่ส่วนตัวผมผมเคยยิงยิงไอตัว Sig Sauer เอ็ม สิบเจ็ด มาแล้ว ถือว่าเป็นปืนที่ยิงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ผมว่าเนี่ย Sig Sauer เอ็ม สิบเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นคือปืนที่ใช้ได้เลย เพราะว่ามันหนึ่งมันมี safe นะครับ ไอเรื่องลั่นถ้าเกิดเราเราขึ้น safe ไว้ ไอตรงนี้ก็น่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ปัญหาที่เพื่อนผมเจอเพื่อนผมยังเป็นทหารอยู่ในกองทัพบกสหรัฐนะครับ แล้วเขาได้ใช้ปืน Sig Sauer เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ย สิ่งที่เขาเจอก็คือ ไอตัว safety ตรงตรงที่อยู่หัวแม่โป้งเอ่อหัว ที่ใช้นิ้วโป้งปลดเนี่ย มันหัก เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำยังไงให้หักนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆกันก็คือ กองทัพสหรัฐเนี่ยไม่ค่อยทนุถนอมปืนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีทหารไม่ได้ถูกแบบฝึกมาให้มีความรู้ในการดูแลรักษาอาวุธปืนมากนะครับ อันนี้ก็แบบ ต้องฟังหูไว้หูครับ Sig Sauer แต่ส่วนตัวผมนะครับ ด้วยความความเห็นส่วนตัวเนี่ย ผมจะเลี่ยงปืนโมเดลนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับความความมั่นใจมัน มันหมดไปแล้วกับปืน โมเดลนี้นะครับ ก็ นะครับ ถ้าเกิดจะเล่น Sig Sauer เนี่ยผมบอกเลยว่า เล่นพวกตระกูล พี สองสองหก นะครับ ถ้า สองสองเก้า ผมไม่แน่ใจว่าเลิกผลิตไปแล้วหรือยัง แต่ถ้าเกิดเล่น สองสองหก ได้เนี่ย สองสองหก เนี่ย ถ้าเกิด พี สองสองหก ถ้าเกิดซื้อได้นะครับ แค่นี้ก็เหลือเหลือเฟือมากๆ เป็นปืนที่เหลือเฟือมากนะครับ อะไหล่ก็เยอะนะครับ ซองก็หาง่าย อ่า เป็นปืนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการติดขัดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้ที่เห็นบางคนก็ถามมา อันนี้คือหมวกของอรินทราชนะครับอรินทราชสองหกคือมีพี่คนหนึ่งที่เขา เคยอยู่หน่วยอรินทราชเขามาฝึกกับกับทางที่กรมตำรวจผมเนี่ย เขาให้มาเป็นของฝากนะครับ อ่า ก็ นี่คือทำไมมันถึงอยู่ตรงนั้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ